สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชม นัวทั่วทีปครับ มื้อนี้ก็มุ่งหน้า ไปทางกาฬสินธุ์เนาะเส้นทางจาก ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ครับ ไปตามหาร้านแซ่บ ถ้าพี่น้องคุณผู้ชมเนาะผู้ใดเคยขับรถผ่านถนนเส้นนี้ครับ เส้นจังหาร มากาฬสินธุ์มากามาลาไสนี่ล่ะ มันสิมีอัน ส้มปลาแซ่บ เดี๋ยวสิพาพี่น้องคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องคุณผู้ชมไปชิม ซ้ายมือนะครับซ้ายมือที่เห็นนั่นล่ะโชเฟอร์ก็สิมีร้าน ขายส้มปลา เนี่ยครับ มีหลายร้านนี่ร้านเจอีทนี่อยู่มุมซ้ายมุมขวาดอกเริ่ม นี่ล่ะโอ้นี่ร้านเจอีทนี่ร้านประจำข่อยเนี่ยเอาจอดร้านเจอีทนี่ล่ะ เออโอ้ยส้มปลาส้มปลา ครับนี่เห็นแล้วร้านเพิ่น นัวทั่วทีปครับพี่น้องคุณผู้ชม ถ้าพี่น้องคุณผู้ชมผ่านเส้นถนนร้อยเอ็ด สิไปกาฬสินธุ์ครับ ระหว่างเส้นทางข้างทางเนี่ยแหละครับ สังเกตได้นะครับ แถวอำเภอจังหารบ้านดินแดงเนี่ยนะครับสิมีจุดขายนี่แหละครับ ขายปลาสดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาไปร้านเจอีทปลาสดครับ เดี๋ยวเขาไปชมในร้านเพิ่นไปเช็คอินจุดขายตรงนั้นครับ ครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับนัวทั่วทีปครับ มื้อนี้อยู่ ริมถนนครับ ทางถนนเส้น ร้อยเอ็ดจังหารนี่ล่ะ เส้นทางไป กาฬสินธุ์ครับ ถ้าผ่านเส้นนี้มากก็ ต้องแวะประจำเลยครับ กับ อาหาร นี่ครับร้านอาหารริมทาง ขายปลาครับปลาตอง อันนี้เพื่อนเอิ้นปลาอย่างนี้กับปลาตองคือกันบ่
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
ปลาบึก
มื้อนี้อยู่ที่ร้าน เจอีท
ปลาสด
ร้านเจอีทปลาสดนะครับ อันนี้กินปลาตองหรือว่าส้มปลา อันนี้ส้มปลาตอง
สมปลาตองสมปลาโดหม่ำไข่ปลา
ส้มปลาโดมัมไข่ปลา เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นชมซะกันขอชมแม่เด้อนี่เด้อ
จ้าจ้าชมเลย
นี่ครับ
เปิดชมเลยปลาเนื้ออ่อนปลาย้อนปลา
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ขายจังไหนครับเนี่ย
โล160
โลละ160ทุกอย่างเลยบ่
160 ร้อย บ่จากข้าวละยางนี่ปลามันนี่
บ่ นี่ครับ
ปลาเนื้ออ่อน
นี่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาย้อนปลาย้อน
ครับ
เดี๋ยวมันจะก็ได้มาเรื่อยๆนะ
นี่ครับ แมน
จ้ะ
ปลานี่ได้มาจาก
แม่น้ำชีกับปลา
เขื่อนลำปาวเตี่ย
ปลาซี่กับปลาเขื่อน
กับ ปลาซี่กับปลาเขื่อน
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิอุดหนุนใช้ส้มปลาตอง เอาส้มปลาตองให้ถุงหนึ่งเด้อ
จ้ะ
นะครับ พิกัดก็อยู่บริเวณบ้านดินแดง ตำบลดงสิงห์
เส้นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
เส้นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ตำบลดงสิงห์นี่เนาะ
จ้าจ้า
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับแวะมาอุดหนุนได้ถ้ามาผ่านมา
เส้นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
มาเอาปลาตองให้เนี่ยบัดนี้ ปลาตองให้ถุงหนึ่ง นี่เจ้าของร้าน ฝากร้านน้ำเนี่ยถ้าเจอพี่น้องคุณผู้ชมแวะผ่านไปผ่านมา
จ้าค่ะผ่านมาก็มาซื้อแล้วจ้าเส้นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
มาหาเจอีทได้
ร้าน จ้าอีทปลาสด
อีทปลาสดขายในราคาย่อมเยา
แมนขายปลีกขายส่ง
เบอร์โทรศัพท์ไปให้เนี่ยครับ
0981346952
ครับนี่ส้มปลาตอง
จ้า
นี่แหละครับวันนี้กา มาบอกพี่น้องมองแซบสำหรับผู้ที่อยากกินปลาสดๆเนาะ
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ
ได้เป็น มีปลาบ้านหลายปานใด มีปลาบ้านหลายปานใดมี ยืนใส่